ผลตอบรับดีมากนะคะ จากแรกๆเนี่ยลูกค้าก็จะทานกันคนละชิ้นสองชิ้น แล้วหลังจากนั้นก็อาจจะซื้อถึง สิบสอง ชิ้น หรือยกลังก็มีนะคะ สวัสดีค่ะพี่ตานะคะ ขายขนมปังลุงชัยอยู่ที่หมู่บ้านวิเศษสุขนคร ตำบลพันท้ายนรสิงห์ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครค่ะ ขนมปังลุงชัยจะมีรสชาติหอม นุ่ม อร่อย กินแล้วก็จะติดใจ มีไส้หลากหลายให้เลือก คือผู้ขายเนี่ยจะต้องทดลองทานทุกชิ้นเลยนะคะ ว่าชิ้นไหนอร่อยเพื่อได้เป็นการเชียร์ลูกค้าได้ถูกต้อง แต่เวลาได้ชิมแล้วเนี่ยอร่อยทุกชิ้นเลยจริงๆ ผลตอบรับดีมากนะคะ จากแรกๆเนี่ยลูกค้าก็จะทานกันคนละชิ้นสองชิ้น แล้วหลังจากนั้นก็อาจจะซื้อถึง สิบสอง ชิ้น สี่ ชิ้น หรือหรือยกลังก็มีนะคะ เราก็จะมี ส่งตามโรงงานที่เขาเราเคยหิ้วไปขายแล้วนี่ผลตอบรับกลับมาค่อนข้างสูงมากนะคะ ก็จะขายค่อนข้างดี ตกวันหนึ่งก็เอารับไปก็ประมาณร้อยกว่าชิ้น บางที่ก็กลับมารับใหม่นะคะ รับช่วงเช้าช่วงบ่ายก็มารับอีกรอบหนึ่ง ในเรื่องของทำเลก็สำคัญนะคะ ทำเลเนี่ยของเราเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับเซเว่นแล้วก็ในสถานที่การขายของเราเนี่ย เราขายในหมู่บ้านก็จริง แต่ว่าเป็นแหล่งชุมชนที่หมู่บ้านจะค่อนข้าง เยอะคนเยอะนะคะ ก็จะขายดีเป็นพิเศษ ใครที่สนใจขนมปังลุงชัยเพื่อไปสร้างอาชีพแบบพี่ตาสนใจติดต่อด้านล่างนี้เลยนะคะ